ครับท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง อาร์ อี Wow ครับช่วงนี้เรามาดูกันสำหรับงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นงานสำคัญทางด้านอสังหาริมทรัพย์ของเรานะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านประธานจัดงานนะครับคุณสุทธิรักษ์เสถียรภาพอายุธสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิรักษ์ครับ
ก่อนอื่นครับท่านประธานครับงานนี้จัดที่ไหนเป็นมาอย่างไงครับ
ครับเราจัดงานครั้งนี้นะครับคืองานมหกรรมบ้านและคอนโดนะครับเราจัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับเราจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเราเริ่มงานวันที่
อืม
เก้า พฤษภาถึงวันที่ สิบสอง พฤษภานะครับ
วันพฤหัสใช่ไหมครับพฤหัสที่เก้า
พฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับเพื่อความสะดวกของผู้เข้าเยี่ยมชมงาน
ครับ
ก็งานเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับจนถึง สองทุ่มนะครับก็ทั้งตลอดทั้งวันเลย
อืม อืมครับครับ
ครับ
ในงานนี้มีอะไรดีๆฮะแล้วทำไมต้องมางานนี้ไม่ไปงานมหกรรมบ้าน
ต้องเรียนว่าเป็นเป็นงานที่ทางสามสมาคมหลักนะครับคือสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยสมาคมบ้านธุรกิจบ้านจัดสรรแล้วก็สมาคมคอนโดนะครับมีการร่วมกันในการจะจัดงานมหกรรมใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะจัดขึ้นปีละแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับ
งานอื่น ครับ
อืม
รวมรวมกว่า สองร้อย บริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำแล้วก็บริษัทที่คุณภาพคัดคุณภาพมาแล้วจากทั้งสามสมาคมนะครับเปิดมากกว่า หกร้อย บูธนะครับเป็นหกร้อยบูธครับ
หกร้อยบูธเลยโอ้โห
ทราบว่าเป็นงานใหญ่ประจำปี
มีทั้ง งานใหญ่ประจำปีนะครับ
มีประมาณกี่โครงการครับที่มาออก
ที่รวมๆแล้วประมาณหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าโครงการที่มาร่วมกัน
หกร้อยกว่าโครงการโอ้
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือรวมตั้งแต่บ้านเดี่ยวนะครับทาวน์เฮาส์คอนโดมิเนียม
อืม
ที่ดินเปล่านะครับแล้วก็เป็น ธุรกิจบ้านมือสองก็มีนะครับเอ็มพีเอก็มีครับ
บ้านมือสองก็มีของแบงค์นะฮะ
ของแบงก์ก็มีมารวมตัวกันที่งานนี้งานเดียวคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่ตัดสินใจซื้อบ้านนะครับอยากให้มาเยี่ยมชมในงานมหกรรมของเรานะครับ
แสดงว่ามีมีทุกทุก segment เลยนะฮะ
มีทุกแบบครับ
มีทุกแบบเอ่อ อะไรนะสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ดีมากๆเลยนะฮะ
อืม มีเงินน้อยๆมีของขายไหมฮะสักสองสามแสนเนี่ยมีไหมฮะ
นี่ เออ
สองสามแสนอาจจะได้วางมัดจำนะครับ <laughs> อาจจะได้วางมัดจำแต่ผ่อนได้นะครับเรามีแบงค์เตรียมให้เลยมีแบงค์มาเปิดเลยแล้วก็มีมีแพ็กเกจพิเศษให้ในงานในงานเลยนะครับก็อยากให้เรียนเรียนเชิญมาชมดูในในงานมหกรรมครั้งนี้แล้วก็มาดูทั้งแพ็กเกจโปรโมชั่นของบริษัทต่างๆนะครับแล้ว
อ๋อ ครับ
อืม
ก็ตัวทางด้านการเงินก็มีทางแบงก์ก็นำเสนอให้หลายๆที่นะครับ
เรียกว่าครบวงจรเลย
จองเสร็จ
ครบทุกอย่าง
แอปฟลุปวงเงินกู้ซื้อบ้านได้เลย
ซื้อบ้านได้เลย
แล้วมีตรวจเครดิตบูโรอะไรให้ด้วยไหมครับ
ในนั้นในในในงานเรามีแบงค์ที่เตรียมการไว้เลยครับสามารถจะครบวงจรหมดเลย
มีหมดเลย โอ้โห
แต่ถ้าเกิดจองในงานผมแนะนำว่าให้มาดูเพราะเรามีโปรโมชั่นพิเศษในงานด้วย
ฮะ
มีอะไร
ครับ
นะครับ
บ้างฮะมีอะไรบ้างอัปเดต
เรามีโปรโมชั่นคือถ้าจองนอกจากได้โปรโมชั่นดีๆจากทางโครงการต่างๆที่นำเสนอแล้วนะครับ
ครับ
เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษที่ทางผู้จัดงานทั้งสามสมาคมมอบให้อีกนะครับก็คือส่วนลดเงินสดนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับส่วนลดเงินสด
ครับ
สามแสน บาทหนึ่งรางวัล
สามแสน
ลดทันทีนะครับซื้อล้านหนึ่งก็ลดไปเลย
โอ้โห
สามแสน บาททันที
อ่ะถ้าซื้อคอนโด
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าพูดง่ายๆก็ถ้าคุณจับฉลากก็สามารถได้รางวัลใหญ่
ซื้อคอนโดเอ็น พี เอ สี่แสนลดสามแสนจ่ายแสนเดียวน่ะ
สามแสน บาท
โอ้โห
แล้วก็ยังมีรางวัลย่อยเป็นเงินสด
ไอ้ท่านประธานครับนี่เหมือนได้ฟรีแล้วนะฮะ
ลดเงินสด คล้ายๆ
เออ
เกือบได้ฟรีแล้วนะ
อย่างนั้นครับถือว่าเป็นการ
เออ
เรียกว่าคืนให้กับผู้บริโภคจริงๆในงานนี้
อันนี้หมายถึงว่าทางทางผู้จัดงานให้ไม่ได้ทางคนขายให้นะครับ
อืม
เป็นผู้จัดงานครับทั้งสามสมาคมร่วมกัน
ผู้จัดงานให้เลยโอ้โห
โอ้
จัดให้
ใจปั้มใจปั้ม
จริงๆมูลค่ารวมคือ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
โอ้
โอ
นะครับแบ่งเป็นเงินลดรางวัลเงินสด
โ
สามแสน บาทนะครับแล้วก็ลดรางวัลเงินสด
ครับครับ
หนึ่งแสน บาทอีก สี่ รางวัล
เออ
นะครับแล้วก็มีเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ของ เอส บี Furniture อีก สี่แสน กว่าบาท
โอ
นะฮะแล้วก็
อ๋อ
้
Panasonic อีก สามแสน กว่าบาทเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
มีเครื่องใช้ไฟฟ้า Panasonic มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอส บี Furniture มีส่วนลดเงินสด
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
แถมผู้เข้าชมงานแม้ว่าจะไม่จองก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำอีก สิบสอง เส้น
ไปเดินเล่น
ไปเดินเล่น
ไปเดินเล่นลุ้นรับรางวัล
ได้ทองคำ
เป็นเล่น
โอ้โห
ทองคำ
ไปท่านประธาน
สิบสองเส้นครับเส้นละหนึ่งสลึง
อ่าไม่ต้องจองอะไรไม่เสียเงินสักบาทโอ้โห
ไม่ต้องจองเลยแค่มาแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ
แล้วเซ็งๆในงานมีอะไรให้ดูไหมฮะ
โอ้เรามีหลายหลากหลายนะครับก็เป็นสีสันของงานอยู่แล้วก็จะมีการปรับแต่งพื้นที่สวยงามมีโครงการต่างๆที่
ครับ ครับ
เออ
สวยงามแล้วก็มีพริตตี้ต่างๆที่เป็นสำคัญ
มีพิตตี้ด้วย
ครับน่าสนใจมากนะครับ
โอ้
ต้องต้องไปแล้วอาจารย์เลิศต้องไปแล้วเออเออ
ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วผมกะไปซื้อคอนโดถูกๆนะ เอ็มบีเอ
ผมผมกะไม่ซื้อเลยกะจะไปจับฉลากเอาทองอย่างเดียวได้ไหมเอาลงทุน
ลงทุนหน่อยลงทุนหน่อย <laughs> ผมกะซื้อคอนโดสามแสนจับฉลากได้สามแสน
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องออกตังค์อีกอ่า
ไม่ต้องจ่ายตังค์ ไอ้ยะเออเอาอย่างนั้นเลยนะ
อย่า
<laughs> แล้วกิมมิคของงานเนี่ยที่เมื่อกี้ท่านประธาน
ครับ
ท่านประธานบอกเนี่ยนะครับนะ
ครับ
มีกิมมิคอะไรที่บอกว่ากอดกอดอะไรกันนี่กอดอะไรกัน
อ๋อครับต้องต้องเรียนว่าคอนเซปต์ของงานในครั้งที่
เออ
ยี่สิบแปด เนี่ยนะครับก็เรามีคอนเซปต์ที่ว่าความสุขเริ่มต้นที่บ้านนะครับเป็น
อืม
อ๋อ
ธีมของของงานครั้งนี้แล้วก็คิดว่าในการที่จะถ่ายทอดความสุขออกไปเนี่ย วิธีการที่ดีคือการกอดกัน
การกอดกัน
การกอดกันนะครับแล้วก็เราก็
อ๋อ บ้านเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตเพราะนั้นทุกคนทุกครอบครัวก็จะสุขที่บ้านก่อนนะ
ใช่ครับมีความอบอุ่น ครับ
อืม
สุขที่ทำงานไว้ทีหลังนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
เออสุขที่บ้านก่อน
เรา ที่บ้านเริ่มต้นที่บ้าน
ไม่ถ้าผมไปคนเดียวผมจะกอดกับใครอ่ะ
คือเราเรามีเราธีมของเราเป็นอย่างนี้ครับเราจะใช้ธีมก่อนแล้วเราจะใช้
เออ
คอนเซปต์ว่า Home Sweet Home with Homey Bear นะครับเราเราทำตัวตุ๊กตาหมีนะครับเราทำมาถึง
อืม อ๋อ อืม
หนึ่งพัน ตัว
หนึ่งพัน
นะครับ หนึ่ง
เดี๋ยว
ตัว
พันตัว
กอดแล้วได้อะไรนะ
คือเราจะมีตุ๊กตาหมีที่มอบให้ผู้ผู้จองในบ้านผู้จองบ้านใน
ผู้
อ๋อ
โครงการ
จองบ้านก็ได้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่
ใช่แล้วก็ผู้ลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้าก็มีสิทธิ์รับตุ๊กตาหมีในงาน
ๆอ๋
นำไปกอด
เอา
อ
กันนะ
นำไปกอด
ครับ
นำไปกอดซึ่งตุ๊กตาหมีนี้ตัวนี้เราเราเรียกว่าดีไซน์พิเศษออกมาเลย
กัน
อ
นะครับพิเศษเลยแล้วก็มีการขยับแข้งขยับขาได้ด้วยนี่ก็
ืม
ว้าว
นะ
สวยงามน่ารักมากนะครับก็อยากให้ผู้ที่สนใจจะมาเยี่ยมเยี่ยมชมงานก็ลงทะเบียนล่วงหน้าก่อน
ว้าว อืม
นะครับแล้วมารับตุ๊กตาหมีที่หน้างาน
นอกนอกจากกอดกับตุ๊กตาหมีแล้วเนี่ยสมมติผมมีเพื่อนไปผมมีแฟนไป
อืม
ครับ
ผมกอดกับแฟนได้ไหม
อ๋อได้เลยฮะเราก็สนับสนุนให้เป็นการเริ่มต้น
แล้วแล้วได้อะไรกอดกอดกอดกับแฟนแล้วได้อะไร
ก็ได้ความรักร่วมกัน
เออ
เราก็จะกอดใคร
อ่ะกอดตุ๊กตาหมีไปก่อนอาจารย์ด้วย
เผื่อมีใครไปคนเดียว <laughs> บอกเพื่อนตุ๊กตาหมีกอดกันทีนึงเออ
อ๋อ
ครับก็เป็นก็เป็นลักษณะ
น่าสนุกนะฮะน่า
เออ
ก็ก็
สนุก
ครับ
เป็นกิมมิคของเราแล้วก็เราก็มี
งานนี้
อืม
มีการ เผยแพร่ตรงนี้โดยใช้ฮั่นเดอะสตาร์เข้ามาร่วมร่วมด้วยนะ
อ
อ๋อมีฮั่นเดอะสตา
ครับ ครับเป็น
ืม
ร์ด้วย
ตัวช่วยทำให้บรรยากาศการกอดความอบอุ่นตรงนี้เผยแพร่ไปยังทุกกลุ่มทุกกลุ่มได้ทั่วถึงมากขึ้น
แล้วเขาเขาจะมาขอกอดฮั่นได้ไหมครับ
อ๋อฮั่นฮั่นจะมีการเป็นแค่โปรโมทโปรโมทงานไม่ไม่ใช่
ไม่ไม่ยอมให้กอดเหรอครับ
ครับอาจจะไม่ได้เข้ามาร่วมงานที่งานนะครับ
อ๋อเหรอผมเป็นฮั่นผมกอดนะครับไม่ทำไมฮั่นไม่กอดไม่เข้าใจ
คนกอดฮั่นเยอะมากครับต้องต่อคิวต้องต่อคิว
อ๋อเหรอครับ
เออ
เออเอ๊ะโปรโมชั่น
ท่านเขาก็เลือกนะเท่าที่
ฮั่นเขาเลือกเนี่ย
เท่าที่ฟังมาเขาก็เลือกเหมือนกัน
โปรโปรโมชั่นเด่นๆภายในงานเนี่ยนะครับเอ่อนอกนอกจากส่วนลดแล้วก็ทางโครงทางสมาคมให้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ในแง่ของการแจกอะไรเด่นๆเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับ จริงๆต้องเรียนว่างานงานมหกรรมที่เราจัดกันนี้นะครับ
อืม
ทุกผู้ประกอบการก็มีการให้โปรโมชั่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
ทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆบูธก็อยากจะให้ยอดขายได้ได้สูงเขาก็ให้เต็มที่แล้วแล้วก็อย่างที่เรียนว่าทางคณะจัดงานก็มีเพิ่มเติมโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้อีกนะครับซึ่ง
ครับ
อืม
มูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านอันนี้ผมเชื่อว่าก็เป็นเอ่อเรียกว่างานมหกรรมที่ให้สูงสุดจริงๆแล้วก็มีครบทุกรูปแบบจริงๆก็
อืม
คิดว่าตรงนี้เนี่ยถ้าได้มาชมงานคงคิดว่าตัดสินใจไม่ยากนะก็อยากเรียนเชิญให้มาชมงานกันเยอะๆทุกทำเลทุกราคาเลย
อืม เขาเรียกอะไรครบทุกที่ทุกทำเล ทุกราคาโอ้สโลแกนอมตะจริงๆนะฮะครบทุกที่ทุกทำเลทุกราคานะครับท่านผู้ชมครับนะความคาดหวังนะครับท่านประธานอยาก
ครับ ครับ
อืม
จะเอ่อมียอดจองในงานสักกี่พันกี่หมื่นล้านนะครับ
ครับ
คนเข้าสักกี่ล้านคนดี
เราคาดหวังว่าน่าจะมีผู้เยี่ยมชมในในงานครั้งนี้นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนราย
หนึ่ง
หนึ่ง
นะครับที่
แสน
แสนเชียว
จะเข้ามาเยี่ยมชมกันแล้วมาลุ้นทองกันมารับตุ๊กตาหมีกัน
จริงหนึ่งแสนก็เยอะแล้วนะอาจารย์เลิศ
เยอะเยอะเยอะ
กำลังจะกำลังจะสูง
เดินเบียดกันไหลชนไหลแล้วหนึ่งแสนเนี่ยนะ
อืมผมเกือบล้านแล้วตอนนี้ห้าแสนกว่า
เกือบล้าน
ดูหน้า
หนึ่งแสนคนภายในสี่วัน
แสนหนึ่งอยากได้แสนเออ
วันหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นห้าพันสาม
สองหมื่นห้า
ครับ
หมื่น คน
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งก็ไม่น้อยสำหรับพื้นที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะฮะ
เยอะครับเยอะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำนะคือที่นี่การจราจรค่อนข้างมีปัญหาที่จอดรถ
อย่าเอารถมาถ้าไม่
ค่อนข้างน้อย
รถไฟฟ้า
จำเป็น
เออทำไงดีท่านประธาน
ดีกว่า แนะนำแนะนำรถไฟฟ้านะครับเพราะว่าถึงเลย
อืม
รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมาถึงก็สะดวกสบายมาก
ครับ
ครับ
นะครับ
สถานีอะไรนะครับ
สถานีของศูนย์สิริกิติ์ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ครับ
ศูนย์ประชุมอ๋อสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลย
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็เราก็คาดหวังว่างานนี้เนี่ยจะมียอดจองไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านนะในงาน
สี่พันล้านนะฮะ
ครับผม
เอออย่างนี้บูธยังพอมีไหมครับผมจองไม่ทันครับ
ต้องต้องเรียนว่าเราได้รับ
เอาจองบูธไม่ทัน
จองบูธไม่ทันฮะ
โอ้โหผมจองบูธไปเยอะเลย
ได้ไหมครับ
ขายดีมากงานนี้บริษัทผมไปทีไรขายดีทุกที
อืมฮะโอ้โห
ติดใจ ออกบูธมาสิบ
ครับ
ฮะ
กว่าครั้งแล้ว
เพราะฉะนั้นงานนี้พลาดไม่ได้
ต้องต้องเรียนว่าต้องต้องจองกันล่วงหน้านะครับบูธค่อนข้างจะเต็มมากจริงๆนี่นี่ล่าสุดก็งานมหกรรมข้างหน้าก็มียอดจองของผู้ประกอบการเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ มี waiting list ด้วย
เดี๋ยวท่านประธานครั้งนี้ครั้งที่ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ
มีเป็นเวสเข้ามา ยี่สิบแปดครับ
ครับ
ครั้งหน้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับ
ครับ
อย่าบอกนะว่าครั้งหน้าเต็มแล้ว
ข้างหน้าก็เรียกว่าทยอยเข้ามาแล้วนี่เพิ่งงานครั้งยี่สิบแปดยังไม่ได้จัดเลยนะครับยี่สิบเก้าก็มีการจอง
ยังไม่ได้จัดเลยยี่สิบเก้า
โอ้
เข้ามาแล้ว
เต็มแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องจองแล้วฮะ
ครับ
<laughs> ยังไม่เต็มครับ
ลองดู ลองดูเป็น waiting list ก็ยังดี
ลองดูนะ อ่าต้องต้องรีบนะติดต่อ
อ่าเผื่อบูธไม่เต็มเขาก็โทรกลับไปเรียกมาได้
ใช่ ติดต่อที่สามสมาคมนะครับก็ฝากข่าวมานะฮะสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรและก็สมาคมอาคารชุดไทยนะครับทั้งสามสมาคมถือเป็นสมาคมหลักทางด้านอสังหาของประเทศไทย
ครับ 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 งานใหญ่ที่สุดแห่งปีพลาดไม่ได้นะครับพลาดงานอื่นไม่มีใหญ่ขนาดนี้
อ่า ถือเป็น indicator อย่างหนึ่งนะอาจารย์เลิศนะเป็น
ไม่มีแจกขนาดนี้ ใช่ครับใช่ครับ
indicator ที่ชี้วัดเลยว่าอสังหาเราเนี่ย
ครับ
จะจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะถ้ายอดจองเยอะๆแสดงว่ารุ่งนะฮะอาจารย์
ครับ ยังรุ่งต่อ ครับโอเค
ครับโอ้วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอย้ำอีกทีฮะท่านประธาน
ครับ
ย้ำกับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งสำหรับงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ยี่สิบแปดครับ
ครับ
ครับเราจัดวันที่ เก้าถึงสิบสอง นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับงานเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับก็อยากให้เรียนเชิญมาเยี่ยมชมงานแล้วก็มาลุ้นรับทองร่วมกันนะครับ
ครับพลาดไม่ได้นะครับอาจารย์เลิศก็ต้องไปนะครับผมก็ต้องไปนะครับ
ไปแล้วครับออกบูธด้วยครับ
ออกบูธด้วยต้องไปขายของด้วย
ครับไปรับทรัพย์หน่อยนะครับ
ผมผมไปจับรางวัลเอาทองอย่างเดียวนะครับไปลงทะเบียนแล้วจับรางวัลอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
ครับแหมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานจัดงานนะฮะมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับคุณสุทธิรักษ์เสถียรภาพอยุทธขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ครับพบกับอาจารย์มนพในช่วงคำคมคมคิดครับ
ครับ กับอาจารย์มนพนะครับคำคมคมคิดนะครับก็อยากจะพาไปคุยอีกเรื่องนึงครับเรื่องที่น่าสนใจขณะนี้นอกจากธุรกิจมันโตเร็วหุ้นโตแรง เสียวไส้เหลือเกินว่ามันจะเกิดฟองสบู่ไหมฟองสบู่แตกไหมมันมีอีกเรื่องที่น่าสนใจในธุรกิจเราครับ คือธุรกิจอสังหาคันนี้ สิ่งที่โตเร็วๆมากๆนะครับไม่ใช่คอนโดหรือที่อยู่อาศัยอย่างเดียวนะครับ ธุรกิจที่อีกประเภทหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์คือ โรงแรมครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวบ้านเราโตเหลือเกินครับ ปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติยี่สิบห้าล้านคน นะครับยี่สิบห้าล้านคนโตปีละสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นักท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยปีนี้หนึ่งร้อยสิบล้านคน โตเร็วมากครับ และใหญ่ด้วยเพราะว่าครอบคลุมนะครับผลผลิตมวลรวมประชาชาติเยอะมากนะครับร่วม สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนึงประมาณหลายแสนล้านบาทนะครับและเป็นธุรกิจที่ท้องถิ่นได้ประโยชน์ด้วย เอส เอ็ม อี ได้ประโยชน์ด้วยแล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยครับสิ่งแรกที่เขาถามหาคือไปเที่ยวที่ไหนสิ่งที่สองคือพักอย่างไรพักอย่างไรนี่คือโรงแรมครับโรงแรมโตมากบางพื้นที่ล้นตลาดครับ เช่นสมุย พะงันนะครับพัทยากำลังจะล้นนะครับเพราะคนไปท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ยี่สิบห้าล้านคนนักท่องเที่ยวต่างชาติมากรุงเทพเยอะที่สุดนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปพัทยากับภูเก็ตใกล้เคียงนะครับประมาณเจ็ดล้านคน เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ต้องดูให้ดีครับลงทุนจงเป็นมืออาชีพครับนะครับเพื่อไม่ให้เสียหายในธุรกิจหรือโตเกินเหตุรัฐบาลควรจะลงมาชี้แนะ นะที่จุฬาลงกรณ์ อาร์ อี ซี ยู เราก็มีการอบรมนะครับเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อนักลงทุน ในเรื่อง โรงแรมอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นท่านกรุณาเป็นมืออาชีพถ้าจะจะเป็นนักลงทุนเรื่องโรงแรมไม่ว่าใหญ่กลางเล็กนะครับต้องเป็นมืออาชีพเท่านั้นครับ